สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS แห่ถูกใจ เปิดข้อความชาวเน็ตเตือนสติกันเอง หลังแอฟโพสต์ภาพลูก ถูกจิ้นหนักมากระหว่างแอฟ ทักษอรและทิมพิธา ยิ่งมีโมเมนต์ไปไหนด้วยกัน เจอกันแฟนคลับยิ่งคิดกันไปไกล จนกระทั่งทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างออกมายืนยันความสัมพันธ์ เป็นแค่เพื่อนกัน และรู้จักกันมานานมากแล้ว แม้จะออกมายืนยันสถานะ แต่ก็ถูกแซวอยู่เรื่อยๆ แม้แม่แอฟจะโพสต์ภาพน้องปีใหม่เผยความน่ารักของลูกสาว หลายคนชื่นชมความน่ารักความเก่ง แต่ก็มีชาวเน็ตบางคน โยงไปถึงหนุ่มทิม จนชาวเน็ตคอมเมนต์เตือนกันเองว่า เบาได้ก็เบานะคะ เอาแต่พองาม ให้พื้นที่เขาบ้าง แม่อยากลงความน่ารักของน้อง บางทีแฟนคลับเข้ามาอ่านเม้นต์คนชมน้องปี แต่เจอเม้นต์แซวก็อยู่นะ ซึ่งมีหลายคนเห็นด้วยกับข้อความนี้อย่างมาก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ